บทที่11เอ็สีวนาจะพลานังปันติตานัจเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมังคลมุตตมังปาตีรูปเทสวะโสจ่าปุเพจะากระต่ายปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิธิจะเอตัมังคลมุตตมังปะหุสัจจะสปิดสปัจจะวินโยจะสุขิคิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปิ buta tarar sa Unakula kahu una kula jaka manta e tamang kalamut tamang tana ta tama jariya ja ya kamani e tamang Arati tamang ara ti virati papa macha pana ja sa thamu appa ma tho ta thamme su e tamang kalamut tamang khara ti ja katanjuta kalena thamma savana tamang ขันติจโสวัจสตาสมานะสมานาตจัสทัศนังการเลนัธรรมสัจธรรมะสาัจจะเตมังคลมุตตมังสัะโภจพระมาริยจัตอาลียสัจจานทัศนังนิพพานะสัจจิกิจจะตอตมังคลมุตตมังพุทธสกโลกะธรรมีหิจิตังยัสสนกรรมปติอโศกังวีราชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเต เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทมะปาราชิตาสัพพัทโสทิงคัตฉันติตันเตสังมังคละมุตตมันติบทที่สิบสองยังกิติวินตังอิทวาหูรังวาสเกตุวายังรัตนิงปนิตังนานุมาสะมังอัตธิตถาคตีนะอิทัมปิพุทธิรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนตุขยังเวรขังอะมีตังปนิตังยะ ทัตชคาสกิยามุนีสมาหิตโตนะเตนะธรรมเณนะสมาธิกิจีอิธัมปิธรรมเนรกำลังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนตุยามพุทธาเศโตปาริวันนะยีสุจิงสมาธิมานานันตาริกัตยะมาหูสมาธินานเตนะสโมนะวิชติอิธัมปิธรรมเนรกำลังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนตุนดีบุคละอัตตาสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุภานิหอนติเตเฮ ทขคีเนยยาสุขตัสสาสาวกาเอเตสุทินานิมาปาลานิอิทัมปิสังเคระตนังปัญิตังเอเตนะสัสเตนะสุวติหงุนตุเยสุปยุตตามนัสสาธรรมเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสานิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลธามูธานิพุติงพุจฉะมานาอิทัมปิสังเคระตนังปัญิตังเอเตนะสัสเตนะสุวติหงุนตุทีนางุรนังนวังนักิสัมปวัง วิ oh. รัตตจิตตายะติเกภวิสุนิงเตคีนาปิจะอวิรุหิฉันทานิพันติธีรายาฐายยมปฏิโปอิทันปิสังเคระนัปานิตังเอเตนะสัเจนะสุติหนตุบที่สิบสามอัตตาหเวชิตังเสโยยาจายาจายังอิตตาระปชาอันตะทันตัสสะโปสุโปสัสสะนิจังสัตยะตาจาริโนในวะเตโวนะคันทัพโพนะ มาโรสหพรมมนาชิตังอปาชิตังกะอิรตคารูปัสสะจันทนบททีีสุภีภาษีตามิทางเตนะพคทวะตาชาณะปัสตะอรหัตตาสัมมาสัมพุทธเถนะเอทะตุมเหมาอนุสาวนะมาปารมะปารายมะอิติกิยะกิรายมะปฏิกะสัมปเทนีนะมาตะเกะตะกะเหตุมานายะคะเหนะมาอากา ระปาริวิติกะตะเกนามาทิฏฐินิจานักันติยามาพัะพะรูป,ปตายามาสม,มโนโนคุรุยะถาตุมมีหอัตนาวะฌาเนยถะอิมีธรรมะอกุสลาอิมีธรรมะสาวัชาอิมีธรรมาวินยุขะหาริตาอิมีธรรมะสมตาสมาทินาหิอะหิตายะทุกข,ขายะสังวัตติอัถตุมมีหอัปปะเชอ อปะชะอปะปะชะเหยือยะขายะาตุมีตุมเหอัตนาวจาเนยยะถาอิมิธรรมากุสลอิมิธรรมาอนาวจชาอิมิธรรมาวิญูปัสสาอิมิธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายทุกขายะสังวัตติอัตตะตุเมหิอุปสัมปัญชะวิหารเลยยาถาติบทที่สิบห้า อุปนิยติชีวิตรมะปมาุงชะรูปนิจตสานะสันติตานาเอตังพยังมรณีปิฆมโนคุญญาณิกาจิราชสุขาวะนิอุปนิยติชีวิตรมะปมาุงชะรูปนิจตสานะสันติตานาเอตังพยังมรนีปิฆมโนโลกามิสังปะชะหิสันติเปโคโยทะกาเยณสังยมวาจายะกุทะเจตสาตังตัส ปปตัสสุขายาโหติยังชีวะมาโนปกะโรติปุญญังธรรมโมธรรมโมเะเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุกิโนสุขามาหาวหาหติเอสาในสังโสธรรมสุจินีนัตุกติงชัดสันติธรรมะจารีสเพสังขาราิจติยถาปัญญาปัปสสติอัถานิพนธิตุเคเอสามะโควิสุติยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปสัสสติอั อธิ اني พินตติทุกขีเอสามาโกวิสติยาสภีธรรมาอนัตตาติยะถาปัญญ,ญาปสัสติอธิ اني พินตติทุกขีเอสามาโกวิสติยาบทที่สิบหกอปันนักตฐานะเมเกทุติยังอาหุตะกีกาเอตาธัญญายเมธาวีตังคันเหยะอปันนักกางพาหุงเวสารานังยันติปภะ,ะตานิวนานิจะอารามะรุกะ ญาติมนุสสาพยตาตจิตานีตังโผสระนังมีขังนิตังสระนังมุตตัมังนิตังสระังมุขัมัะมุสัพพะทุกขามุติโยจะพุทธจ่าธรรมจ่าสังฆจ่าสรณังขตโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัจจิตทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขจ่าจะกติกมังอริยสัอริยจ่าทักขีจังทุกขูปะสัมมาคามินัง เอตังโหเสนนังมีขังเอตังเสนนังมุตตมังเอตังเสนณะมคัมมาจจะพะทุกขาปมุตติบุทีีสิกิตีตีตังนาวะขเมยยะนัปติกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงพึงสิ่งที่ลงไปแล้วไม่ควรวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทาตีตามปีหินาตังอัปปะตมัจจะอนาคตังสุกสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอลัพไปแล้วสิ่งที่จะมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงปัจจุปนัจจะโยธรรมังตถตะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปันตังวิทาโนพนุหิเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนเง้นไม่คอนแคในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพิจะเรทําทำให้ปลุโปรงเกิดอัจฉริยะจิตจะมาปรับปังโกชัดยามรณังสุเวเพิงทำความเปลี่ยนเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหินโนสังคารันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนจะมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตะมัตตันทิตังตังคุเวพัทเิสารัตโตติ สันตุอจิกติมมนีติพระมมนีผู้สงบย่อมเรือบุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดการทั้งจังวันและยางคืนว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการราชนีแลบที่18ปเทราธรรมโมหิชนะนงอนาติโตเรามีความเก๋เป็นธรรมดาจะล่วงคนความเก๋เป็นไม่ได้พระยาิธรรมโมหิพระยาทิอนาติโตเรามีความจิตให้เป็นธรรมดาจะล่วงคนความจิตแพทยเป็นไม่ได้มารณะธรรมโมหิมารณนงอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงคนความตายเป็นไม่ได้สเปหิมีปีหิมะนาปหิ นานาภะโบวินาภะโบเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพราดพลาดจากของที่เรารักของที่จรเดินใจบรนพุองกัมมัสโกมิหิกัรมัทายาโทกรมมัสโยนิกรมมัสปันโุกัมมัปฏิสิโนเรามีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นพื้นผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นพื้นตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยแังกรรมังกันกาลิษสามิกาลยานางวาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราจะการทำอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาของกัมมันสืบไปเอวังอัมหิอภเพนหางปัจจะเวขีตพัง เราทั้งหลายควรคิดเจรณาอย่างนี้ทุกๆวันเทินบทที่สิบเก้าทุกขปาตาจินิปทุกขาพยาปาตาจินิปพยาโสกปาตาจินิปสุขขาหงติุสัพเพิสตาโนเอตาวตาจามิหิสัมะตังคุณยะสัมปตังสัพเิเทวนาโมธัตุสัพพะสัมปติจิตยาทานังทัตันตุสัทธายะเสียรังรักขันตุสัพพทาพระวนาพุทธตาหงตุขัดฉันตุเทวนาคตาสัพเพิพุทธาพละปาตาปิเจกนะจตยังพลังอรหันตานัตจจติชนะรักขันมาทานิโสกุโสบทที่ยี่สิบ ยาเทวตาสันติวิหารวาสณีทูเปคเรภ e ูทิคเรติงติงตาธรรมธานีนะพระวันตุปูจิตาโสทิงการองเตทะวิหารละมัทเลเทราจามัชาาวกาจากพิกาโวสารามิกาธานะปฏิอุปัสกาคามาจากเทสานิคมาจอิสราสปะสปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาพูชายเยปีจะอัตถสัมภวาสังสีธชาตาอัตถโบ ปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจจตเตสเปปิทุกขะจักรโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมธรรมะธาราจปุกลาจังโคหุนตุสมะโควอัฏฐายะจามิตายะจะอมเหรักขตุสัทธรโมสเปปิธรรมจาริโนหุติสัมปาปูเนยามะธรรมีอริยปเวชิตเตบทที่ยี่สิบเอ็ด บุญยสสีธานิกตัศสะญนัตญญานายานิกตะตนิมีเตสัจจาภาชินูโหตุสตานันตามะาปะมานกายปิยาคุณะวันตาจวันตาจะไมหังมาตาปิตาธโยทิธาเมจายะทิฐาวะอันเยมัชชะตะเวริโนสัตาติติทันติโลกสัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปจ,กาจิกกะจตุโวการาสังสารตาภาวะภวิยาตังเยปตินานมี อนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนะับประชานันติเตวังเทวาเตสังมิยุทยุงมายาทินนานะปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสาเพสตาสะทาโหตุอเวราสุขิสุขาชีวินโนเขมปะ,จจปะปทัตจะปปุนตุเตสสา,าชิส,สิชัดตังสุขาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีสมบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบันนี้ แลงแห่งบุญอื่นที่ข้าพเจ้าทำไว้แล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์อื่นที่เป็นกลางและมีเวียนตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกาําเนิดสีมีขันห้าแรขันหนึ่งแรงขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยอะภพเดชขอสัตว์เหล่าไดทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนโมธนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าไดไม้สัตการให้สมบุญนี้ของข้าพเจ้า นี้ขอเทพทั้งหลายเจ้แก่สัตว์เหล่านั้นเพราเหตุคืออนโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรนอยู่เป็นสุขสเสมอเถิดจงทางจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความบังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสาเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจระอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์การบูชาพระัตนตรัยโดยการสัตยาบิษาสมบูรณ์ประสิทธิผลผิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นทุกข์จากไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลก,กและทางธรรมขอทวทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนโมทนาในการสวดสาธยาบ,บุตรมนตธรรมะเหล่านี้เมื่ออนโมทนาแล้วโปรดองค์องคพรทีเก่กข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกิ่งพิรีพิณาโดยมูลิีพระสมเด็จพระราชาณสังวรวัดบวรนิวิบบวม่านตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายซีสามึงข้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงปเปี่ยมไปด้วยอนคภาพแห่งพระปริศจงและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสมเด็จสถิตทุกประการเทิม